ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับ มุ่งหน้าขาออกผ่าน พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ มุ่งหน้าไปทางปากน้ำ นะครับ วันนี้เราจะไปดูหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการกันนะครับเขาก็มีการเปิดให้เข้าชมนิทรรศการฟรี จนถึง 31 ตุลาคมนะครับ ปี 2565 ก็เดินทางไปก่อนไปชม รอบๆบริเวณแล้วก็ดูกิจกรรมแล้วก็เช็คเรื่องการขึ้นลงเข้าออกว่าต้องใช้วิธีการยังไงนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าคงจะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ให้เห็นเส้นทางนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป ทางถนนสุขุมวิทเนี่ยพอผ่านพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณไปแล้วเนี่ย ก็จะไปทางศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีนะครับหรือว่าผ่าน ตรงนี้ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ ทหารเรือนะครับซ้ายมือเราก็จะผ่านด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงพิพิธภัณฑ์นะ
ข้างหน้าเราก็เห็นหอ ลิบ
จากลิฟต์เราก็จะเห็นหออยู่นะครับ ผมจะ หลีกไปในมุมที่มองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับพอดีหน้าเรารถใหญ่เห็นไหมครับ ตรงบนหัวเราเนี่ยทางขวามือตรงเนี้ยตรงเสาตอม่อกลางเนี่ยก็คือ รถไฟฟ้านะครับ ที่วิ่งไปทางถนนสุขุมวิทไปสู่ ศูนย์ตากอากาศบางปูนะครับ ผมก็ไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าสายนี้เหมือนกัน
อันนี้เห็นชัดเจนนะ
อันนี้ชัดเจนนะครับหอชมเมือง
ขวามือนี่เป็น
ที่ขวามือนะครับเราก็จะผ่าน ในส่วนของ โรงเรียน นะครับในเรือนะครับโรงเรียนในเรือ จะเป็นสโมสร ทหารเรือด้วยนะครับข้างในก็จะมีสโมสรมีสถานที่จัดงาน จัดกิจกรรมด้วยสามารถมาใช้บริการกันได้นะครับใน บริเวณพื้นที่ของโรงเรียนนายเรือนะครับ ขณะนี้เราใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนะครับตรงสามแยกปากน้ำเป็น ขวามือก็จะเป็นจวนผู้ว่านะครับเป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้สารวัตรช่างสมุทรปราการ แต่ว่าถ้าเลยแยกหน้าไปเนี่ย ขวามือก็จะเป็นจวนผู้ว่ากับ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับเข้าทางนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านปากอ่าว ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาดูวิวภาพนิ่งเลยลูก ตอนนี้เราก็ตรงเข้าไปนะครับก็จะเห็น ด้านบนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นโครงการน่าจะเป็นสกายวอล์กเนาะ
ใช่สกายวอล์กอันเนี้ย
ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับสกายวอล์กตรงนี้ก็จะเข้าไปที่หอชมเมืองได้นะครับด้านขวามือนี่นะครับเป็นศาลา กลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับด้านขวามือ ครับ เป็นศูนย์ราชการนะครับบริเวณนี้ก็จะมีสำนักงานไม่ใช่สำนักงานเป็น
เอ๊ะเรา
สำนักงานที่นี่อันนี้วันเวย์เราเข้าไม่ได้ เราจะต้องไปเลี้ยวออกก่อนแล้ววนกลับเข้ามานะครับ เลี้ยวผ่านทางนี้ถนนแถวนี้ก็อาจจะงงนิดนึงครับสำหรับผู้ที่ไม่ชินพื้นที่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันเวย์นะต้องระวัง นี่เราวิ่งเข้าไปในตลาดปากน้ำผ่าน วัดพิชัยสงครามก่อนนะครับ วัดพิชัยสงครามอยู่ซ้ายมือแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายออกไป ครับ ที่แยกข้างหน้าตอนเลยวัดแล้วนะเราจะกลับเข้าไปออกที่ ถนนสุขุมวิท อีกทีหนึ่งแล้วค่อยเลี้ยววกกลับเข้ามาหน้าหอชมเมือง ซึ่งไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่าหรือเขาจัดที่จอดรถไว้ยังไงนะครับก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปดู
นี่นะฮะเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ได้เห็นป้ายนะครับเห็นไหมฮะ ขับแถวนี้ระวังให้ดีเลยนะครับป้ายซ้ายมือตรงใต้ไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับเห็นว่าสี่แยกก็จริง นี่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ เส้นนี้จริงๆก็ผมก็คุ้นเคยพอสมควรกับ การมาตลาดนะแล้วก็มา ขี่จักรยานเวลาที่ผมมีคลิปที่ไปจักรยานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็จะขี่ผ่านทางนี้แหละ แล้วก็ไปที่ข้ามเรือที่ตลาดปากน้ำนะครับอันนี้จุดจอดรถนะครับ หอชมเมืองจริงๆให้จอดในวัดพิชัยได้เราไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ
อ๋อเหรอ
แสดงว่าให้จอดเข้าทางหลังวัดพิชัยนะครับเมื่อกี้มีจุดจอดรถ ผู้เข้าหอชมเมืองคือพื้นที่เขาติดกันนี่ก็จอดได้จุดจอดรถ
มีอาหารเจขายนะ
นะครับ มาถึงตรงเซเว่นนี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ตอนนี้อาหารอร่อยอร่อยเยอะนะ ถ้ามีเวลามาเที่ยวกันก็แวะเดินหาอะไรกินนะครับ ทางขวานี่เป็นโรงพยาบาลนะครับทางเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเมืองสมุทรปราการนะครับ เมื่อกี้ถ้าเลี้ยวขวาไป เห็นไหมฮะเราก็จะวกกลับมาออกถนนสุขุมวิทและด้านหน้าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ทางนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ กลับไปที่ทางปากน้ำนะครับก็จะผ่านทางเข้าอดีตพื้นที่ตรงนั้นนะครับเป็นห้องสมุด ประชาชนนะครับ ซึ่งตอนสมัยผมเรียนนะผมทำที4ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการเนาะ ผมก็เลยรู้จักพื้นที่ตรงนี้พอสมควร นี่นะครับเห็นไหมฮะ ทางเข้าก็เข้าด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวนไปด้านหน้านะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าลานนั้นได้นะครับนี่ก็เข้าลานนี้ได้นะครับซ้ายมือนี่ ครับ เห็นเป็นร่มๆผมก็เลยว่าจะเข้ามาจอดทางนี้
อ๋อนี่ไงอ๋อ
นะครับ จุดจอดรถค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าพอ ถึงเวลาที่คนพีคๆผมว่า ก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้จริงๆตรงนี้เป็นจุดจอดรถบัสแน่ๆเลยเพราะช่องค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ายังไม่เปิดเป็นทางการ เนี่ยมีไดโนเสาร์ข้างในนะครับ แต่ว่าดูก็การก่อสร้างนี่ก็ยังไม่เรียบร้อยเป็นป้อมเดิมอันนี้เป็นเขต
ตรงนี้คือ ป้อมเก่า
จริงๆแล้วบริเวณนี้เดิมเนี่ยแรกเริ่มเลยเป็นคุกถูกต้องเป็นคุกป้อมนี่คือหอที่เป็นกำแพงคุกนะครับใช้ตรวจสอบ
เป็นคุก นี่ตรงนี้เดินเข้ามาได้สกายวอล์กนี่ไง
นะครับเพราะสกายวอล์กก็ยังทำสะพานทำอะไรไม่เสร็จ
ใช่
ก็ตอนนี้เรามาถึงหอชมเมืองนะครับเห็นไหมฮะความสูงนะครับ ใช่ขึ้นไป